โอเคครับ ก็สวัสดีครับ <laughs> พบกับ Kokomelon เมลอนเลยกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะมา แชร์เทคนิคนะครับในการ แก้บั๊กของโปรแกรมเนาะ ในการใช้ Automatic Mouse นะครับ โปรแกรม Automatic Mouse EP ที่เท่าไหร่แล้ววะ น่าจะ 8 แล้วนะครับ 8 หรือว่า 9 ว่ะ 8 น่าจะ 8 นะครับ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับ โปรแกรม Auto Mouse เดี๋ยววันนี้มาแชร์นะครับไอเดียเนาะ ว่า ไอเดียสำหรับ การมันจะมีบั๊กบางอย่างที่ผมเจอบ่อยมากเลยนะครับ เวลาเครื่องมัน ช้าหรือว่า error เงี้ยโปรแกรมของเรามันชอบจะไม่ทำตาม loop ที่เราวางไว้นะครับ ผมจะใช้เดี๋ยวผมแสดงให้ดูนะสมมุติ ว่า เรามีการใช้คำสั่งตัว ให้มันคลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้ if เนาะเดี๋ยวนะครับผมจะเขียนเลย แสดงบั๊กกันเนาะ อันนี้เอาสัก1วิแล้วกันนะครับ อันนี้ไม่ต้องมี if else อันนี้คือการคลิกแบบว่าให้มันทำตามลูปเราอะนะ พอมานี่ ให้มันคลิกอะไรดี ไปที่ไดแล้วกันนะครับชิป ถ้าจะกดขยายตัวรูปให้กดชิปแล้วก็ลูกศรขึ้นแล้วก็ซ้ายขวาเนาะ โอเค พอกดนี่มันเป็นไปยังไงต่อ แล้วก็เราก็กดกลับนะครับ ปั๊บ เดี๋ยวนะ แล้วก็ใส่ลูป y ให้หน่อย ลูป y ก็คือเราจะใส่เป็นตัวแปรหรือว่าเป็นลูป infinity ก็คือ true เลยก็ได้นะครับ วางโอเคทีนี้มันจะทำตามลูปที่เราได้วางไว้นะครับทีนี้กด กลับมันมีให้รับทราบด้วยวะ เผื่อมี ชาร์จ โอเคเดี๋ยวเราลองรันโปรแกรมกันดูนะครับเดี๋ยวขอเซฟก่อน EP 8อ่ะ ไม่ใช่วะอันนี้มันเซฟอย่างอื่นไป EP 8นะครับ อ่ะทีนี้ผมสร้าง loop ของโปรแกรมขึ้นมาละเดี๋ยวเราลอง run กันดูนะครับไป คลิกนี่หนึ่ง step ทีนี้ ไม่เห็นไม่เห็นเกิด bug อะไรเอ่ยไม่เห็น ก็เลยข้ามเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะทำไมมันไม่เห็นวะ อ๋อมันไม่เห็นวะเดี๋ยวก่อน แกมีปัญหาขอลดลงหน่อย น่าจะเห็นอยู่มั้ง เห็น โอเคไม่เป็นไร เอาใหม่ผมลดเปอร์เซ็นต์มันลงละ ไป step หนึ่ง โอ้โหข้ามหมดเลยนะครับไม่รู้ว่ามันไม่เห็นอะไร step หนึ่งคลิก อ้าวทำไมไม่เห็นสักอย่างเลยทีนี้ อ๋อเดี๋ยวนะ เวลาเราเขียนเนี่ยโปรแกรมอาจจะ bug นิดหนึ่งไป คลิกปั๊บปั๊บ กดกลับมา ไม่เห็นมันก็จะข้ามไปกดคลิกปั๊บ อ่ะอันนี้คือ loop ที่เราวางไว้นะครับมันก็จะวนอย่างนี้ อ่ะในทางที่กรณีที่ผมเจอปัญหานะครับโปรแกรมมันไม่ทำตาม loop เราก็คืออย่างเช่น อาจจะรูปไม่เห็นหรือคอมช้าหรือว่าไงเดี๋ยวผมลองทำให้ดูสมมติว่าเราไปแตะเมาส์ปรับเลื่อนเมาส์นะอ่ะอย่างนี้ bug ละมันก็จะข้าม loop ไปเห็นปะ มันก็จะเป็น 1.3 ตรงเมาส์ที่ผมชี้ 1.4 เห็นไหม จนกว่ามันจะไปวนที่1อะนะแต่ทีนี้การแก้ปัญหาที่ผมใช้อยู่เสมอนะครับคือการใช้ฟังก์ชัน while เข้ามานะครับเพื่อที่ เราจะ ให้มันเช็ค auto เนาะว่า เดี๋ยวนะ ผมเขียนเลยแล้วกัน สมมุติว่าผมจะให้มันคลิกเข้าคลิกนะ ผมจะใช้ loop while เนาะเพื่อเช็คว่ามันคลิกแล้วหรือยังนะครับเป็นการ แก้ปัญหา bug ในส่วนของ step มันไม่ได้นะครับ step การทำงานมันผิดพลาดไปนิดนึงมันก็จะข้ามไปเลยนะครับ ทีนี้ใส่เพิ่ม while มาแล้วก็คลิกรูปเดิมเนาะตัวนี้ ทำไงต่อเพิ่ม while ทีนี้ ผมก็จะใช้ในส่วนของ if else นะครับ เข้ามาอีกตัวหนึ่ง นี่ผมขอใส่ delay เป็น0อันนี้ขอเพิ่มเวลาในการดูนิดนึงหลังจากที่มันเจอผมจะให้มันออก loop อย่างนี้นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันเสริมขึ้นมานิดนึง ทีนี้อันนี้ลองดู step แรกนะครับ ดูว่ามันจะข้าม step ไหม ถ้าหากอธิบายง่ายๆเนาะถ้าหากว่า มันคลิก เป้านี้แล้วนะครับ คลิกเป้านี้แล้ว แล้ว มันเจอ ตัวนี้มันก็จะออก loop แต่ถ้า มันไม่เจอมันก็จะวนคำสั่งเดิมก็คือไปคลิกที่ตัวแรกเสมอ นะครับอ่ะ ลอง run ดูนะครับ มันจะไม่มีทางในการออกจาก loop 1.1 เด็ดขาดนะครับ ไป อันนี้พอมันเห็นปุ๊บ มันก็จะออก loop นะครับ แต่เดี๋ยวผมลองทำให้มัน bug อันนี้ มันไม่ยอม มันไม่เห็นนะ มันไม่คลิก ผมเอาเมาส์เลื่อนละอันนี้มันเห็นปุ๊บ มันก็คลิกนะครับ อันนี้เป็นต้นเนาะ อันนี้ผมขอไม่ใส่ ไม่ให้มันคลิกอะเนาะ เพราะว่าเราวางไว้ละ แล้วก็ทำอย่างเงี้ยซ้ำๆไปนะครับ ก็คือ while ซ้ำ ทีนี้ loop ของเรามันก็จะทำได้ 100%นะครับ ทำไมถึงทำ 100%ก็เพราะว่าเรามีการเช็ค ในส่วนของ step ต่อไปว่ามันเจอรูปหรือยังนะครับ เดี๋ยวอีกนิดนึงขอเพิ่มอีกหน่อยพอ อย่างนี้นะครับ บางครั้งเนี่ย โปรแกรมมันอาจจะอีกนิดนึงทำให้ while ของเราเนี่ยมันไม่เขาเรียกว่าไง มันก็จะหารูปมันไม่เจอนะสมมติว่ามันไปอยู่หน้าไหนก็ไม่รู้ แล้วมันหารูปตัวนี้ไม่เจอสักที มันก็จะวนอยู่ loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ วิธีที่ผมจะใช้แก้ปัญหาก็คือการ ใช้ ในส่วนของเขา loop ขึ้นมาอีกตัวเพื่อที่จะให้มันไม่ error ไปมากกว่าที่เราต้องการนะครับ ทำยังไงนะครับ อีกหนึ่งตัวที่ผมชอบใช้มากก็คือการสร้างผมให้ loop L1 นะครับ เป็นตัวแปรตัวเลขแล้วกันนะครับ เท่ากับ0ก่อนนะครับ ทีนี้ เราก็จะ พอ loop มันทำไปเรื่อยๆนะ ถ้ามันไม่เห็นเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวผมต้อง add value 1นะ ไปที่ L1 นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่า L1 เนี่ย เดี๋ยวนะ ขอลบก่อนนะครับ if value L1 นะครับ มันมากกว่า ผมจะใส่ให้สัก 5 แล้วกัน ให้มันออก loop นะครับ ฟังก์ชันที่ผมเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นฟังก์ชันในส่วนของตัวการนับ loop ว่าเราจะวน loop เนี้ยมีการเช็คเนี่ย กี่ครั้งนะครับ ไม่งั้นโปรแกรมมันก็จะ run วายอยู่ตรงนั้นนะไม่ยอมออกสักที เพราะว่าบางทีเนี่ยโปรแกรมมันแก้ไขบั๊กตัวนี้แล้ว แต่ว่ามันมีบั๊กตัวใหม่ขึ้นมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกัน ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นเดี๋ยวนะเอาสัก2 3แล้วกัน น่าจะเข้าสัก2 3นะครับ เซฟไป อ๋อ นี่มันไม่เห็นเนาะต้องกลับก่อนนะครับ ทีนี้มันเห็นละปั๊บมันก็คลิกนะ มันก็คลิกกลับ อันนี้คือ loop ปกติเดี๋ยวผมจะทำให้มันบั๊กนะ มันก็ไม่ยอมคลิกสักทีนะครับ เพราะว่าผม เอาเมาส์เลื่อนเมาส์นะ มันก็ไม่ยอมทำนะครับ มันจะอยู่ loop นี้ สังเกตว่าตรงนี้ 1.2 นะ มันจะไม่ไป 1.3 นะครับ เดี๋ยวต้องรอให้มันเข้า อันนี้ไปละนะครับ ไปที่ 1.5 1.4 ละนะครับ มันก็จะกลับมาที่ loop แรกใหม่ ประมาณนี้ในการแก้ไขบั๊กโปรแกรม นะครับ อันนี้ก็เป็นการที่สามารถช่วย ในส่วนของตัว ช่วยแก้ปัญหาบั๊กเนาะ บางครั้งอ่ะเราเจอ บั๊กพวกอะไรนะ โปรแกรมมันทำตาม step เราไม่ได้ 100%นะครับ เราก็เลยจะใช้การแก้ปัญหาในรูปแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็ท่านก็ลองเอาไปใช้กันนะครับ ผมรบกวนฝากทำ ไอ ฝากการบ้านไปทำไอสี่ตัวนี้ด้วยอีกสามตัวนี้นะครับ <laughs> มีการบ้านนะครับ ถ้าเราเรียนรู้ไปด้วยกันผมให้การบ้านอยู่ตลอดนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยว น่าจะมีประมาณนี้แหละสำหรับ EP นี้เนาะเป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับ ที่ ช่วยให้ โปรแกรมมันไม่ เกิดบั๊กในโปรแกรมของเรานะครับ ก็ถ้าท่านคิดว่ามีประโยชน์และช่วยในการทำงานของท่านได้ดีมากขึ้นนะครับ ก็ผมขอรบกวนช่วยกดไลค์ กดคอมเมนต์ก็ได้นะครับ หรือมีคำถามก็ใส่มาในช่องแชทของ ช่องข้างล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมก็จะมาตอบให้นะครับ วันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ <laughs> ไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว